สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราพามาชมกล้วยไม้นะคะ เป็นกล้วยไม้ลูกผสมนะคะ นี่ก็จำชื่อไม่ได้เนาะ จำได้แต่ว่าเป็นกล้วยไม้ลูกผสมนะคะ น้องมีดอกน่ารักนะคะ เป็นพวง ช่อดอกเป็นพวงเลยนะคะ ก็จะเป็นดอกสีแดงออกส้มนะคะ ก็จะมีปาก ปากน้องจะเป็นสีชมพูนะคะ หวานๆ น่ารักน่ารักนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ กล้วยไม้พันธุ์นี้เลี้ยงง่ายจริง ตั้งแต่ได้มาก็ออกดอกไปสามรอบแล้วเนาะ เลี้ยงง่ายค่ะ ดอกก็บานทน ดอกบานทนบานนานนะคะ มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมอ่อนนะคะ ต้องดมใกล้ๆ เนาะ วันนี้ก็พามาชมความสวยความงามของน้องนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ